อ้อก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นะครับ นะมาดูคลิปกันเลย นะครับก็มีหลายกระแสนะครับว่าเออว่าอะไรวะ ว่า Herobrine มีจริงไหม Herobrine มีตัวตนไหม Herobrine มีหรือเปล่านะครับวันนี้ก็จะมาพิสูจน์กัน นะครับ อ่าเดี๋ยวผมมีคนบอกว่าในอินเทอร์เน็ต วิธี Herobrine ทำอย่างนู้นอย่างนี้นะเออทำอย่างนั้นอย่างนี้นะผมก็จะมาลองมั่งว่ามันจะได้ไหม ก็เห็นแต่คนทำได้นะ ก็ต้องเอาบล็อก diamond ด้วยนะครับ ไหนบล็อก diamond โอ้โห อะไรวะ เอาเอาเอาบล็อก diamond เอา นะครับนี่เขาบอกว่าวิธีทำนะให้วาง diamond ตรงกลางแบบนี้แล้วก็พูดอย่างนี้ นะฮะแล้วก็ เอออะไรวะ เขาเรียกใบหน้าหรือเปล่าใบหน้าเออเอาวางไว้แบบเนี้ย เอาวางไว้แบบเนี้ย แล้ว ปักไฟไว้ตรงเนี้ยครับ อันนี้ torch เป็น redstone torch นะฮะ ต้องเปลี่ยนเป็น redstone torch อยู่ไหนวะ redstone torch ลืม โอ้ย redstone torch E R E I don't see redstone torch redstone torch ยังไม่เสร็จเลยแม่โอเคครับ วิธีวาง redstone torch นะครับ นะก็วิธีวาง redstone นะครับ นี่วางอย่างนี้นะฮะ เอามา โอเคครับวาง redstone torch อย่างนี้ แล้วก็วางไฟ ไฟแช็กนะฮะวางอย่างนี้ เขาบอกว่าวางตรงนี้แล้วมันจะไม่ได้นะฮะ ไม่มีอะไรเลยครับ งั้นสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบ๊ายบายครับ อย่าเพิ่งบ๊ายบายการจบคลิปที่ดี ควรทำอย่างนี้ บ๊ายบาย everybody oh.